สวัสดีค่ะ
ฮอดแล้วพี่น้องมื้อนี้ฮอดหลังหันไว้ไว้
จักโมงนี่
ฮอดไว้ก็น้องพร้อม
สามโมงฮอดแล้วบ่ายสามฮอดแล้ว
บ่ายสามสี่สิบเจ็ดจ้ะ
มาถึงแต่บ่ายสามแล้ว ก่อนบ่ายสามแล้ว แต่ว่าจอด
แม่น
จอดอยู่ข้างนอก ตอนนี้เขามาหลังฮ้านพี่น้องกว้างกว้างหม้องจอดรถหมอลำเบิ่งพู้นน่ะ หม้องนอนหมอลำนั่นหม้องหม้องเขาเจ้าพักแรมนอนอยู่หั้นเด้หม้องนอนดีดีเบิ่งห้องน้ำบาดเนี่ยพู้นพู้นน่ะห้องน้ำอะ สุดยอดเลยมื้อนี้หมอลำ กินไปเลยค่ะ ห้องน้ำสะดวกสบายค่ะ วันนี้หมอลำไม่ต้อง เกรงกลัวในการกินของเปรี้ยว เพื่อที่จะทำให้ร่างกายสดชื่น อย่างเช่นต้นหลิวเป็นต้นมากินของส้ม ให้มันชื่นพะนะ บ่ได้คิดยากนำมัน อัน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 ห้องน้ำเออ ไปไสนี่เราพาเพิ่นไปเบิ่งหลังร้านแล้วเราสิพาไปเบิ่งบรรยากาศหน้าร้าน อันนี้ อันนี้ข้างข้าง
ว่าสิไปยิงปืน
จะฟ้าวหญิง พาท่านผู้ชมไปชมบรรยากาศ อันหม้องเฮ็ดงานเราซะก่อนมื้อนี้
นัดกันอยู่ค่ะสไลเดอร์เด้อจ้า
นี่สไลเดอร์ของแท้ข้างสไลเดอร์ของแท้
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์
อันนี้เต้น หมอลำพี่น้อง
นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์เว้ย น้องเป็นนางยักษ์ อ้ายเลยบ่ฮัก
นี่
มันเจ็บบ่คอย
เออ พู้นน่ะเออสร้างว่าเนาะ เสียโอ๊ย
เขาเขามีพุงให้เล่นนะข้อดีน่ะ
อย่าไป <laughs> เขาอุตส่าห์ลดน้ำหนักแล้วอย่าไปหาจับของเขา
อันนี้
<laughs>
มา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 หมูเด้ง
เอ้ยหยาบคาย
พี่พี่มิวเอาเต็นไปจุ่มน้ำมาให้หน่อย
พี่พี่
อันน่ะมืออันนั้นแหม่มือน้องเลือดน่ะแหม่
โอ
โอ้ยหมอกแห้งเจ๋
้ หมอก
ตากแดดเลย
เนี่ย
พากันเต้นเปียกบ่ หมอกแรงหลายมื้อนั้น
แม่นคุณน่ะ
อากาศเย็นเย็น
น้องเรือ
ไปเราย่างไปเบิ่ง เราเราอยู่ไสมื้อนี้
วันนี้เราอยู่ที่วัด วัดนครธรรมนะคะ พี่น้องค่ะ
จังหวัดสระแก้ว
ตำบล ตำบล วัฒนานครอำเภอวัฒนานครนะคะ จังหวัดสระแก้วพี่น้องค่ะ
เออ นี่นี่นี่โอ้ยแบบจากเลยวันนี้ล่ะ โอ้
เดี๋ยว
ย
คือจูแห้งแต่ น้ำอาบไม่เพียวันนี้คือเป็นขืบเป็นขืบอยู่
<laughs> เอออย่าไปว่าเขา
โอ้ยอาบน้ำแน่
เขาก็ปุยลุยปานนั้นล่ะฮึ
อาบน้ำแน่
เออ <laughs> ไป
อาบน้ำแน่
<laughs>
ไปชุดนะคะ
หอบไหมจ๊ะ
ดม ดมมาดม
บอ
เป็นหยัง
ซักหอดผัดหุงนุ่น
ป๊าดดินี่ติ
เหลือแต่เกิบตัวสั่น
แล้วแต่เกิดถ้าได้ซักอยู่
เอาก็มาแต่เกิบ
มาเสียนี่มาสิเปื่อย
นี่ติผู้ซักผู้ซักสุดในต้นหลิวอ่ะ
แม่งตัวนี้
อ้า
มาสิ
แหละ
รองเท้ามาสิเปื่อยก็เลยประกาศซักสันใดเพราะแดด
บอกเข้าไปว่าหมดน้ำยาปะพนุ่มไปกี่ซอง
สองซองซองใหญ่
โอ้ป๊าด มาเปลืองแท้
เออ
คือดิอั่นจามฮัดซิวฮัดซิวเนาะผู้อยู่เทิงฮ้านมันหอมโพดอะนะ
ได้สิหอมได้สิกุยแล้ว
เออ พี่แผนกขนเราก็ลงขนแล้วพี่น้อง
บอก
มื้อนี้เล่นอยู่สระแก้ว มื้ออื่นเราไปจังหวัดหยังมื้ออื่น
พรุ่งนี้เราไปฉะเชิงเทราเขาชิงซา
พรุ่งนี้ไปฉะเชิงเทราวัดอันอิหยังเกาะ
ฉะเชิงเทราเขาชิงซา
หม้องหม้องหันชื่ออิหยังเกาะ
เอา ค่าตั๋วสักบาท
มื้ออื่นแหม
วัดนายาวจ้า
วัดนายาวฉะเชิงเทรา
ให้หนูมาเสียคนนู้นแดค่าตั๋วจักบาท
เอ้ยแผนกลงขน
ว้ายเลิศ
ไปสิแบ่งค่า เท่าถ่ายคลิปมาเสียบขนก่อนซั่น
แต่ว่าบ่เฮ็ดดอก
อ่ะไต่ลอกกับปูสาดปูยังเปิดพัดลมนอนกันแล้ว
ต้นหลิว สะอาดหรือเปล่า
ไปเบิ่งหน้าหันสาดมาเป็นนี่บ่ายสามนี่สี่โมงเหรอ
มันมีสารอยู่ติอยู่นี่มัน
นั่งเก้าอี้แล้วของเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ได้พี่น้องมื้อนี้งานเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์ป๊าดผู้ใดได้นั่งเต้นใหญ่ยางกว้างใหญ่เลยผู้ใดไปเบิ่งไปเบิ่งรถพระก็มาแล้วแน่เพิ่นแอมสังกะสีแล้วตัวหัน
เอาหมองแรง ใส่
เด้
แอมแล้วแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวยังพาเพิ่นไปเบิ่งสกอร์
เข้าได้มันมีทางเข้าได้อยู่
เอาเตไปเบิ่งไปเบิ่งสาสกอร์มื้อนี้มีเก้าอี้ขายมื้อนี้งานเต้ยเอนเตอร์เทนเมนต์พู้นน่ะว้าสนามหญ้าเขียวขจี แบบเขียวขจี แบบจุคนได้เยอะนะวันนี้น่ะใครอยู่ใกล้มาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์เราด้วยนะคะว้ายพ่อตุ้ยได้ข่าวว่ามีเซอร์ไพรส์หยังเนาะมื้อนี้เนาะสิท่าเบิ่ง
เขารู้แล้ว
<laughs>
เขารู้แล้ว
เฮ้ย
ไม่บอกหมก
โอ้ย
เอาคือพาโดดลงทางนั่น
เออ ยืนถ่ายอยู่หั่นล่ะสิพาไปเบิ่งหน้าเวที โอ้ยยางของหญ้าพี่น้อง นี่ทีมเวทีเฮาเกือบเกือบจะสี่โมงแล้วนะคะ เวทีก็จะได้ประมาณนี้ เออ โอ้ยทางเขาออกอยู่นี่บัดใดอะพี่น้อง กระโดดห่านมาวันเพิ่นตั้งสูงสูงมื้อนี้ <laughs> ดีตัวหญ้ามันนิ่ม <coughs> ตัวเร็วมา <coughs> เออ นี่นี่ทีมแอดมินเรามาแล้ว อุ้ยมื้อนี้บัตรร้อยหกสิบบาทค่ะพี่น้องค่ะค่าทางงานร้อยหกสิบบาทเด้ค่ะ ทีมแอดมินเข้ามาแล้วเด้มื้อนี้สองคนเลยบ่ค่ะ โอ้ยสุดยอดเลย รอดูคลิปได้เลยนะคะ อันนี้ก็แอดมินบ่เนี่ย
แอดมินครับ
โอ้แอดมินติ๊กเสดิร์ด
แอดดูดแอดดูด
อะ <laughs> ไม่คือไหววางสั่นเลย
เดี๋ยว
เออ
ดังไปยังกูจะตี
เมียตี
เจะตี
ว่าไปเนาะ
มันมีอะไรนะ อุ้ยเนยกรอบ
อันพี่น้องเนี่ย อันรถรถโอ้ยมายางกลางถนนแท้เนาะ
บ้านหนูบ้านหนู
เออแนวอยู่แนวกินบ่อึดบ่อยากดอกมื้อนี้พุ่นน่ะ แต่ว่าบ่ทันได้ตั้งเฮาสิได้หยังกินเนาะบาดนี้เพิ่นตั้งมาให้แล้วแดดร้อน
นั่งไกลตรงการนั่งเย็นๆอู้ผักเกียบมาก บ่เขียมยาก้
โอ ยร้านค้าร้านขาย
บ่เขียมยาก
มาโลดพี่น้องผู้ใดอยู่ใกล้หั้นแนวอยู่แนวกินบ่อึดบ่อยากพู้นน่ะซื้อไปนั่งกินเบิ่งหมอลำเอ้าเวลาเล่นจักโมงฮอดจักโมงบ่ทันรู้เนาะ
ยังไม่ทราบค่ะ
บ่ทันได้แจ้งบ่ทันได้แจ้งพี่น้อง
เอ้ยกินไหม
วงเราจะมีแอดมินแล้วนะคะ พี่น้องค่ะคุณหนูอามคุณหนูอามมาเป็นแอดมินให้ดีใจนำสาวน้อยลำเพลิน show เราเนี่ยที่ได้มีแอดมินได้เบิ่งคลิปแล้วแม่นหยังล่ะเพิ่นเอิ้นไผล่ะเพิ่นเอิ้นเราบ่
บ่ได้เอิ้นเฮาเด้
เอาตินี่เด้แนวเย็นเย็นมาร้านไอติมก็มียั่วยวนคนเป็นไข้เบิ่งเสียงแหน่นี่
แอดมินข่อยน่ะล่ะเป็นไข้
เริ่ม เออเริ่มกลับมาแล้วเสียงเริ่มกลับมาแล้วเริ่มดีขึ้นแล้วนะคะทุกคนค่ะแหมร้านอาหารอยู่ทางนอกก็มีพี่พี่น้องก๋วยเตี๋ยวเรือเออหน้างานมื้อนี้เจริญรุ่งเรืองนะนี่นะนี่
ไม่มีอะไรแล้วนะนี่ อืม
บ่อดบ่อดบ่อด
ไปใส่ละพี่
<laughs>
<laughs>
นี่เด้ก๋วยเตี๋ยวเรือเป็นตาแซ่บเอาหน้างานเราก็สิประมาณนี้ค่ะพี่น้องค่าบัตรเข้าร้อยหกสิบบาท
แม่นปะ
เออร้อยหกสิบบาทเมื่อไปถ่ายหน้าประตูมาแล้ว
เอ้ยถูกเวอร์ ถูกนะจริงๆเดี๋ยว
เออมาเด้อมาหลายๆเด้อมาให้กำลังใจหลายๆ
ไปซื้อชาไทย
พี่น้องคะขอบพระคุณหลายๆนะคะที่รับชมคลิปเนาะพี่น้องค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุข
แก้วใหญ่เท่าไหร่คะ
เบิ่งคลิปแล้วแล้วฝากกดไลก์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามกดติดตามให้นำแหน่เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
เอาแก้วเล็กค่ะ สแกนจ่าย